ขหนึ่งค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้ที่ร่วมงานทุกท่านนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งค่ะ น้องกาโตะ กุศลินโกมลเปลิน ขณะนี้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีค่ะ ในวันนี้นะคะ กาโตะก็เลือกที่จะสวมใส่ชุดสีเหลือง เพราะว่าทะเลของเรานะคะ หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าทะเลนั้นมีแค่สีฟ้า แต่เมื่อทะเลนั้นโดนพระอาทิตย์ได้สาดส่องมานะคะ มันก็เป็นสีเหลืองได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ในลวดลายชุดที่กาโตะใส่นั้น มีทั้งดอกไม้ที่หลากหลายสี นั่นก็คือรวบเกี่ยวกับเดือนนี้ค่ะที่เป็น Pride Month ค่ะอีกทั้งยังร่วมแสดงความยินดีเกี่ยวกับกฎหมายพรบคุ้มกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ ที่ตอนนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปแล้ว เพราะว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันสนับสนุนกฎหมายนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะไหนๆก็จะใกล้ถึงวันหวยออกแล้วค่ะกาโตอยากจะให้ทุกคนนะคะ หากใครในนี้ปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายประสบโชคอำนวย เป็นท่านหญิงได้ผัวรวยทั้งใหญ่ยาวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบท่อนสุดท้ายที่สุดที่สามีรวยสามีรวยจ้ะ
อ๋อ นึกว่าชอบสุดท้ายก่อนนะนี่
เออสามีรวยจ้ะ
และนี่คือแค่การ